สวัสดีและทักทายเพื่อนๆสมาชิกนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 27 มีทีเด็ดบอลเด่นมาแนะนำเพื่อนๆ4คู่นะครับ คู่แรกเป็นฟูแล่มเจอวูล์ฟแฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีกนะครับคู่ที่2เวโรนา เจอเลเช่คู่ที่3โบโลญญาเจอกับโตริโนและคู่สุดท้ายคิโรนา เปิดบ้านเจอแอตแลนติกบิลเบาในเวลาตี 3นะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยคู่แรกที่คาเวนคอตเทจนะครับวันนี้ฟูแล่ม เจอวูฟแฮมตันแล้วก็ต่อใส่วูฟด้วยราคาปอ over under ที่2ลูกครึ่งนะครับ ฟูแล่มอยู่อันดับ15มี12แต้มส่วนวูฟอยู่อันดับ12มี15แต้มนะครับปัจจุบันนี้เจ้าบ้านฟูแล่มเอง6นัดหลังสุดชนะเกมเดียวแพ้ไปถึง4นัดนะครับ ต้องมาเจอกับวูฟที่6เกมหลังสุด ชนะ3เสมอ2แพ้1คู่นี้เจ้าบ้านสู้ทีมเยือนไม่ได้ด้วยนะครับ ไม่ชนะวูฟมาทั้งหมด6เกมติดต่อกันตั้งแต่ปี 2018 แล้วก็เป็นบอลต่ำต่อเนื่องมา8นัดเลยนะครับ ล่าสุดฟูแล่มไปเยือนแอสตันวิลล่าแพ้มาด้วยสกอร์ 3-1 กลับไปเล่นในบ้านล่าสุดเลยก็คือเจอแมนยูเสมอมาทันโทษนะครับ แพ้มา 1-0 แล้วก็ไปชนะเชฟฟิลด์ มาแล้วก็เล่นเกมเยือนไม่ต้องห่วงเลยนะครับเล่นไม่ค่อยดีชนะผสมกันบ้างนะครับ ส่วนทีมเยือนวูฟก็6เกมหลังสุดวูฟนี่ทำเงินได้ยอดเยี่ยมเลยนะครับ5ครั้งแล้วล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ มาด้วยแต่ว่าวูฟเกมเยือนเองยังขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ถ้าเราเช็คดูแล้วทั้งคู่เนี่ยทำเงินเหนือเอเชียที่กับ10นัดนี่ได้ทั้งหมด5ครั้งของวูฟและ6ครั้งของเจ้าบ้าน ฟูแล่มนะครับแต่ว่าสถิติฟูแล่มเจอวูฟมักจะทำไม่ค่อยดี นะครับยังมองว่าฟูแล่มวันนี้เนี่ยในบ้านก็ไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสเลย นะครับในขณะเดียวกันวูฟเองก็อยู่ในแผนที่ นักเตะตัวหลักอย่างเครกดอสันก็ติดโทษแบนใบแดงด้วยนะครับ วันนี้ฟูแล่ม 4-2-3-1 มีนักเตะน่าสนใจหลายคนนะครับ เลโน่ยืนเป็นผู้รักษาประตูเซนเตอร์เป็นบัตซี่แล้วก็ริอุมนะครับแบ็กซ้ายโรเบิร์ตสัน แบ็กขวาคัสเทตมิดฟิลด์ตัวกลางมีอีโวบี้กับรีด แนวรุกวิลเลียนกิมิเนสโกโดวาลีดแล้วก็เปเรล่า ส่วนวูฟแฮมป์ตัน 3-5-2 เริ่มต้นด้วยซาผู้รักษาประตูนะครับ เซนเตอร์3คนมีคิวแมนบูเอโนแล้วก็โกเมสแบ็กขวาเซมิโดแบ็กซ้ายอัลนูริมิดฟิลด์มีโกเมสเลมิน่าเบเลกาดแล้วก็คุณย่ากับฮีชานยืนเป็นหน้าคู่ วันนี้ภาพรวมวูฟเหนือกว่าด้วยนะครับถึงแม้ว่าเจ้าบ้านจะ มีตัวเจ็บเหมือนกับทีมเยือนเลยแล้วก็มีเจ้าเปานินยา ที่ติดโทษแบนใบแดงเหมือนกับเครกดอสันนะครับแต่ถ้ามองแล้วคู่นี้ก็ มีโอกาสเสมอสูงนะครับเป็นทีมเจ้าบ้านต่อด้วยก็ขออนุญาต ไปอยู่วูฟนะครับเลทลองปอเชียร์ทีมเยือนครับ ถัดมาเซเรียอานะครับเที่ยงคืนครึ่ง เวโรนาเปิดบ้านเจอเลเช่ด้วยเลทเสมอและ over under ที่2ลูก คู่นี้เลเช่ทีมเยือนอยู่อันดับ13นะครับ ส่วนเจ้าบ้านเวโรนาอยู่อันดับ19พวกเขาเล่นไม่ดีทั้งคู่6นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมยังไม่มีใครชนะ ได้เลยนะครับแล้วเจ้าบ้านเวโรนาเองสถิติ ย้อนหลังเจอเลเช่ชนะ4เกมติดเลยเย้าเยือน เวโรนาเองฤดูกาลนี้ไม่ดีเลยนะครับ10เกมหลังสุด แพ้ไปทั้งหมด8เกมนะครับแล้วก็เสมอ2 3นัดหลังสุดทำเงินไม่ได้เลยแต่เสียประตูน้อย ส่วนเลเช่เองก็ยันเสมอเอซีมิลานมาในบ้านนะครับล่าสุด ผมยังบอกว่ายังเป็นภาพรวมที่เก็บเงินได้อยู่สำหรับเลเช่ ก็ยังไงเชียร์ทีมเยือนเลเช่ด้วยเรทราคาเสมอเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งโบโลญญาเจอโตริโน่นะครับ เป็นเรทเจ้าบ้านต่อทีมเยือนราคาปอ over under ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งโบโลญญาอยู่อันดับที่8 6นัดหลังสุดชนะ3เสมอ2แพ้1ส่วนโตริโน่อยู่อันดับ11ก็6เกมหลังสุดฟอร์มทรงๆนะครับชนะ2เสมอ2แพ้2นะครับ คู่นี้พบกันล่าสุดโตริโน่เปิดบ้านเอาชนะโบโลญญามานะครับ แล้วก็เป็นโบโลญญาก่อนหน้านี้ที่เล่นในบ้านเฉือนโตริโน่ด้วยจริงๆแล้ว10นัดนี่เสมอกัน5เกมเลยนะครับ ล่าสุดเจ้าบ้านโบโลญญาไปเยือนฟิออเรนติน่า แพ้มา 2-1 อยู่สถิติพวกเขาไม่แพ้ใคร9เกมติด แล้วเอเชียแฮนดิแคปหลังจากที่ทำเงินมา6เกมติดก็หลุดลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ส่วนทีมเยือนโตริโน่ล่าสุดไปเยือนมอนซ่าเสมอ 1-1 เก็บเงินกลับบ้านได้นะครับ แล้วก็เป็นทีมเยือนโตริโน่นี่แหละที่ไม่แพ้ใครเลย4เกมติด ยังมองว่าคู่นี้เจ้าบ้านต่อเนี่ยผมชอบทีมเยือนเลด ลองปอเชียร์ลองโตริโน่เชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายคิโรนาเจอกับแอตแลนติกบินเบานะครับ จะบาคิโรนาต่อบินเบาราคาปอแล้วก็ over under ที่2ลูกครึ่ง ควบ3คิโรนาเองอยู่อันดับที่1เลยนะครับ13นัด ชนะ11เสมอ1แพ้1ฟอร์ม6นัดหลังสุด ชนะ5แพ้1นะครับส่วนแอตแลนติกบินเบา ก็ไม่เบานะครับอยู่อันดับที่5มี24แต้ม13นัดชนะ7เสมอ3แพ้3ฟอร์มปัจจุบัน6เกม ชนะ3เสมอ1แพ้2คู่นี้ คิโรนาเพิ่งชนะบินเบามานะครับฤดูกาลที่แล้วแล้วเป็นการชนะเย่าเยือนเลย สถิติ10นัดแพ้เกมเดียวคือแพ้มาดริดผมยังมองคิโรนาเองก็ มีโอกาสนะครับถ้าเก็บชัยชนะทีมรองๆจากมาดริดกับบาร์เซโลนาได้แต่ว่าแอตเลติกบินเบาเองก็3นัดหลังสุดชนะรวดทั้งเย่าทั้งเยือนนะครับ เอเชียนะครับ10นัดทำเงินกันทั้งคู่ ยังมองว่าคิวน่าเองเนี่ยเล่นในบ้านวันนี้ได้เปรียบมากๆนะครับ ขออนุญาตดูตัว 3-4-3 นะครับ คิโรนาวันนี้ average rating เท่ากับบินเบาเลยนะครับ 6.9 แล้วก็นักเตะที่ทำประตูไปแล้วถึง 7 ประตูคือโดบิก ซึ่งวันนี้ลงสนามด้วยนะครับ prediction ให้คิโรนาชนะบินเบาด้วยสกอร์ 3-2 วันนี้ผมก็ยังมองว่าคิโรนาทีมที่อยู่อันดับที่1เนี่ยไม่ได้มาด้วยความฟลุกหรอกครับ เชียร์เจ้าบ้านคิโรนาเลทต่อปอเชียร์ได้ครับ ขออนุญาตทวนนะครับ วันนี้คู่แรกชอบวูฟนะ เลทมาเยือนลองปอเชียร์ได้ครับ คู่ที่ 2 ชอบเลเช่เลทเยือนเสมอ คู่ที่ 3 ชอบบอลลองตอริโน่นะครับเลทลองปอ และคู่สุดท้ายชอบเจ้าบ้านคิโรนา เลทต่อปอทั้งหมดเป็นทีเด็ด ประจำวันจันทร์นี้นะครับพรุ่งนี้ยังมีเกมมาแนะนำเพื่อนๆเหมือนเดิม ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยลาไปก่อนสวัสดีครับ